ต่อไปรับฟังพยากรณ์อากาศค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยารายงานลักษณะอากาศทั่วไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ได้อีกหนึ่งวันขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังฝนที่ตกสะสมอีก หนึ่งถึงสอง วัน สำหรับภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองกระจายส่วนทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ ลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยาหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อ่อนกำลังลงจากพายุดีเปรสชันเซินกา ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบนมีกำลังอ่อนลง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยมีกำลังแรงคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงต่อไปอีกหนึ่งวัน อันหนึ่งพายุเนซาดบริเวณด้านตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์จะมีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปทางเกาะไต้หวันและชายฝั่งประเทศจีนในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ กรกฎาคมนี้พายุนี้ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันแล้วมีการเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่อนทางใต้และมีแนวโน้มจะเปลี่ยนทิศทางไปทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะลูซอนต่อไปโดยพายุนี้ไม่มีผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทย สำหรับพยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางน่านแพร่สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดชัยภูมิหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีขอนแก่นสกลนครนครพนมและกาฬสินธุ์ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีและราชบุรีภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่บริเวณจังหวัดปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพรลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่บริเวณจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง สี่สิบเอ็ด เซนติเมตรและเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง แปดสิบหก เซนติเมตรน้ำลงเต็มที่เวลา ห้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง สิบหก เซนติเมตรและเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง หกสิบเอ็ด เซนติเมตร วันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตและกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกพร้อมกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที